สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชานะดูดวงบายboopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวธนูลัคนาธนูนะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยและการโคจรของดวงดาว และการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มทิศทางของชาวราศีธนูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอด Line ดีมาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการยก ย้ายราศีของดวงดาวกันต่อนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก็จะมีดาวพุธนะครับ แล้วก็ดาวอาทิตย์มีสองดวงที่มีการโคจรยกย้ายราศีในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อิทธิพลของดาวธนูลัคนาธนูนะครับ มีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ มีดาวประจำตัวของคุณคือ ดาวพฤหัสบดีเลขห้า ได้โคจรไปอยู่ในที่ราศีกุม เขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งโยกหน้าลัคนา เป็นตำแหน่งที่เกื้อกูลกับลัคนานะครับ ทำให้ชาวธนูลัคนาธนูนั้นมีแนวโน้มทิศทางของการประสบความสำเร็จมากขึ้น มีการโดดเด่นในวงสังคมมากขึ้น ออกสังคมมากขึ้น ได้รับการสนับสนุนจากคนในสังคมมากขึ้นนะครับ ได้รับการยอมรับมากขึ้น อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะมีการติดต่อการสื่อสารนะครับกับบุคคลอื่นมากขึ้น กับญาติพี่น้องนะครับ แล้วก็วงศาคณาญาติสังคมมากขึ้นด้วยเช่นกัน ในช่วงของเอ่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ และก็มีโอกาสนะครับที่ตัวคุณเองนั้นจะมีการได้รับการสนับสนุนส่งเสริม support ที่ดี เพราะว่าดาวประจำตัวนั้นโคจรเข้าสู่เรือนสหัชชะ แล้วก็เดินทางบ่อยขึ้นนะครับ ไม่ค่อยอยู่กับที่ บางคนอาจจะเดินทางไปทำงาน บางคนอาจจะเดินทางไป สัมมนาต่างๆมากขึ้นด้วยนะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรเข้าสู่เรือนสหัชชะใช่ไหมครับ แปลว่าการเดินทางนั่นเอง การติดต่อการสื่อสาร อย่างที่บอกว่าออกสังคมก็บ่อยมากขึ้น เดินทางไม่ค่อยอยู่กับที่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ดาวที่มากลุ่มกับลัคนาของธนูนะครับ มีทั้งหมดสามดวงเลย มีดาวอังคาร ดาวศุกร์ แล้วก็ดาวพุธ ดาวสามดวงนี้มากลุ่มกันเนี่ยนะครับ รวมกันเนี่ยแปลว่าชาวธนูลัคนาธนูอาจจะต้องมีความอึดอัดใจบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือมาก คือตั้งแต่เล็กๆน้อยๆไปจนถึงมากเลย อยู่ที่ว่าตัวคุณเองนั้นจะสะกดข่มอารมณ์ความรู้สึกของคุณได้มากแค่ไหน อิทธิพลของดาว พุธนะครับแล้วก็ดาวอังคารกลุ่มกันเป็นดาวคู่ศัตรูนะครับในเรื่องของวาจาคำพูดดาวอังคารกับดาวศุกร์เป็นดาวคู่มิตรกันส่วนดาวพุธกับดาวศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำดังนั้นแล้วมีทั้งคู่มิตรคู่ศัตรูคู่ธาตุอยู่ด้วยกันเลย ดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะมีความแบบอึดอัดใจสักนิดหนึ่งมีทั้งเรื่องดีและก็เรื่องไม่ดีเข้ามากับชีวิตของคุณแต่ฟังอย่างนี้แล้วอีกแค่ประมาณสิบวัน หนึ่งถึงสิบ กุมภาพันธ์เนี่ยดาว พุธนั้นจะอยู่ในราศีธนูหลังจากนั้นดาวพุธจะเลื่อนขึ้นไปที่ราศีมังกรทำให้ดาวอังคารและดาวศุกร์กุมลัคนาเป็นดาวคู่มิตรนะครับเป็นคู่มิตรเสน่หาด้วยแปลว่าชาวธนูลัคนาธนูจะได้ลาภได้ผลได้กัลยาณมิตรได้คนเข้ามาติดต่อช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีมากๆเลยเพราะว่าดาวคู่ศัตรูนั้นออกไปละทำให้ตัวคุณนั้นมีแนวโน้มทิศทางของการที่มีความอึดอัดใจนะครับการมีปากมีเสียงเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยอาจจะแบบค่อยๆบรรเทาแล้วก็ค่อยๆดีขึ้นนะครับสถานการณ์ความตึงเครียดนั้นจะดีขึ้นทำให้มีมิตรอุปถัมภ์มาคอยช่วยเหลือคุณมีณเมตตาได้รับการยอมรับได้รับการช่วยเหลือดีมากอิทธิพลของดาวอังคารนั้นมาจากภพเรือนวินาศนะครับแล้วก็มาจากภพเรือนปุตตะแปลว่า ช่วงแรกอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียงกับบุตรบริวารหรือเป็นลูกของคุณก็ได้นะครับบุตรหลานของคุณเนี่ยอาจจะมีปากเสียงกับคุณมีการทะเลาะกับคุณได้ในช่วงจังหวะ หนึ่งถึงสิบ กุมภาหลังจากนั้นดาวพุธย้ายไปปุ๊บเนี่ยบุตรบริวารนั้นจะนำพาความสุขความสมหวังมาให้คุณนะครับหรือบางทีแล้วเขาอาจจะแบบมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนั้นช่วยเหลือเราประสบความสำเร็จอาจจะเป็นลูกน้องนะครับอาจจะได้ลูกน้องใหม่ที่ดีลูกน้องใหม่ที่มาคอยช่วยเหลือ support เราเข้าขากับเรามากขึ้นอะไรทำนองเนี้ยก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนดาวศุกร์นั้นมาจากภพเรือนลาภะแล้วก็มาจากภพเรือนอริหมายความว่าตัวคุณเองนะครับมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภมีคนคอยช่วยเหลือ มีปัญหาใดก็มีคนมีมิตรอุปถัมภ์มาช่วยแก้ไขปัญหาให้กับตัวคุณด้วยถือว่าโชคดีสองต่อหลังวันที่สิบกุมภาพันธ์ดังนั้น หนึ่งถึงสิบ กุมภาพันธ์สรุปแล้วว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาโดยเฉพาะบุตรบริวารนะครับประมาณนี้ที่อาจจะมีปัญหากับคุณได้หลังจากนั้นสิบกุมภาพันธ์ไปทุกอย่างจะคลี่คลายและมีแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างการเงินก็ไม่ใช่ย่อยนะครับมีดาวกุมกันอยู่สองดวงคือดาวคู่ธาตุไฟดาวอาทิตย์และดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในเรือนการเงินเป็นดาวคู่ธาตุไฟเป็นเกษตรบดีทำให้ตัวคุณค่อนข้างหมุนเงินได้เยอะมากเลยบางคนนะครับอาจจะมีเกณฑ์ของการอยากจะเสี่ยงนะครับในการลงทุนบ้างคู่ธาตุไฟคือหมายถึงแบบอยากเก็งกำไรอะไรบางสิ่งบางอย่างโดยการที่อยากจะเล่นเร็วเล่นรอบแบบเนี้ยบางคนอาจจะซื้อสินทรัพย์เทรดคริปโตเทรดหุ้นแบบเนี้ยก็ได้เช่นกันนะครับแบบอาจจะอยากซื้อ ขายสินทรัพย์ต่างๆทางการเงินต่างๆอะไรประมาณนี้ทำให้เกิดในลักษณะของการหมุนเวียนในเรื่องของการเงินนั้นสะพัดมากมายเลยเพราะเป็นดาวคู่ธาตุไฟแต่มันก็มีข้อเสียอยู่นิดนึงตรงที่ว่าระมัดระวังการที่ตัวคุณเองนั้นได้เงินเยอะอาจจะมีการเสียเงินนิดนึงคือคุณอาจจะแบบมีค่าใช้จ่ายนะครับเพราะดาวคู่ธาตุไฟแปลว่าได้มากแต่ก็เสียมากมันหมายความว่ามาเร็วไปเร็วนิดนึงอันนี้ต้องพยายามบริหารจัดการเรื่องของการเงินสักนิดหนึ่งแล้วทุกอย่างยังจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีอยู่พอสมควรนะครับขอให้คุณพยายามบริหารจัดการแล้วทุกอย่างจะดีมากๆเลยการเงินถือว่าสะพัดมากแต่ระวังรายจ่ายนิดนึงแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ดาวอาทิตย์นะจะย้ายขึ้นไปที่ราศีกุมนะครับเป็นภพเรือนสหชะแล้วไปกุมกับดาวพฤหัสบดี แปลว่าคุณมีโอกาสนะครับจะได้กัลยาณมิตร แล้วก็ญาติพี่น้องครอบครัวมาคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์กับคุณเพราะเป็นดาวคู่มิตรกันดังนั้นเนี่ยเมื่อดาวพุธนะครับย้ายออกไปและดาวพระอาทิตย์ก็ย้ายเข้าไปสู่ราศีกุมเนี่ยก็จะได้คู่มิตรถึงสองดวงดังนั้นเนี่ยคุณจะได้ลักษณะของการการช่วยเหลือการสนับสนุนที่ดีมีณเมตตามีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับมีสิ่งต่างๆที่สามารถแบบทำอะไรแล้วราบรื่นได้ดีเพราะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอย back up ให้กับตัวคุณผู้หลักผู้ใหญ่ก็นิยมชมชอบที่ดีกับตัวคุณโดดเด่นท่ามกลางวงสังคมสังคมก็ให้การยอมรับกับคุณที่ดีเลยทีเดียวสำหรับชาวธนูนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานสำหรับชาวธนูกันบ้าง อิทธิพลการงานของคุณคือราศีกันครองด้วยดาวพุธเลขสี่ได้โคจรไปเป็นประกลุ่มลัคนา บางคนนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานในช่วง หนึ่งถึงสิบ กุมภาพันธ์ในช่วง หนึ่งถึงสิบ กุมภาพันธ์คุณอาจจะมีการงานที่อึดอัดใจอยากจะเปลี่ยนแปลงเพราะว่าอะไรครับดาวพุธเนี่ยเขามากลุ่มกับดาวอังคารมันเป็นคู่วาจาคำพูดต่างๆนั้นติดต่อสื่อสารต่างๆอาจจะมีปัญหามีความ ขัดแย้งกันบ้างเลยทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจไม่อยากจะอยู่อยากจะไปอยากจะไปทำงานที่อื่นหรือบางคนอาจจะไม่ได้ไปทำงานที่อื่นอยู่ที่เดิมแต่จะมีการเดินทางบ่อยมากขึ้นเพราะเรารู้สึกอึดอัดใจรู้สึกเหมือนแบบ อยู่ในองค์กรต่างๆมักจะมีปัญหาในเรื่องของคำพูดคำจาการติดต่อการสื่อสารต่างๆมักจะมีปัญหาคุณเลยคิดที่อยากจะเหมือนแบบเดินทางบ่อยขึ้นในการทำงานหรือคุณอาจจะแบบอยากจะเปลี่ยนงานเลยก็ได้ในช่วง หนึ่งถึงสิบ กุมภาพันธ์พอหลังจากนั้นดาวพุธย้ายไปแล้วก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีโอกาสที่ดีมากขึ้นคุณอาจจะมีในลักษณะของโครงการความคิดนะครับต่างๆเพราะดาวพุธคือดาวการงานร่วมกับดาวเสาร์เป็นดาวที่เขาเรียกว่าดาวคู่สมพลฤกษ์เป็นดาวแห่งการคิดการตัดสินใจโครงการสิ่งต่างๆนะครับในเรื่องของการวางแผนการเงินการวางแผนในเรื่องของการวางอนาคตข้างหน้าการวางแผนในเรื่องของโครงการสิ่งดีๆสิ่งใหญ่ๆในการทำงานเพื่อที่จะ ตอบโจทย์ให้ตัวคุณเองนั้นประสบความสำเร็จและก็มีความมั่งคั่งในเรื่องของการเงินมากขึ้นนะครับคุณถึงอาจจะอยากแสวงหางานใหม่ที่ดีกว่างานเดิมก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ก็ถือว่ายังมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากๆในเรื่องของการงาน การงานจะมีโปรเจกต์มีไอเดียมีความคิดมีโครงการนะครับมีการนำเสนอเจ้านายมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ประสบความสำเร็จไอเดียความคิดต่างๆพุ่งทะยานนะครับเติบโตพัฒนามีโครงการต่างๆเมกะโปรเจกต์ใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นเลยนะครับที่จะประสบความสำเร็จได้สำหรับชาวธนูนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวธนูกันบ้างอิทธิพลความรักของชาวธนูคือราศีเมถุนของด้วยดาวพุธเลขสี่ดาว การงานกับดาวคู่ครองเป็นดาวพุธดวงเดียวกันเนาะแสดงว่าช่วงแรกเนี่ยดาวความรักความสัมพันธ์มากุมรักเป็นประแปลว่าเขาอาจจะอ่อนกำลังมาอยู่ที่ตัวเราแปลว่าเขาอาจจะวิ่งเข้าหาเรามากขึ้นเขาต้องการเขาอาจจะต้องการคอมมิตจากคุณนะครับในช่วงแรกมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจรู้สึกเหมือนแบบ เธอจะอะไรกันนักกันหนากับฉันอะไรประมาณนี้ตัวติดกันมากขึ้นระมัดระวังมากๆเลยในการติดต่อการสื่อสารในช่วง หนึ่งถึงสิบ กุมภาพันธ์นะครับหลังจากนั้นถึงจะบรรเทาลงนะอิทธิพลของดาวอังคารกับดาวพุธเนี่ยโคจรกุมกันเนี่ยชาวธนูอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารการคุยการแชทกันเนี่ยอาจจะมีข้อผิดพลาดบางทีเราอาจจะแชทปกติคุยปกติแต่คู่ครองคนรักอาจจะแปลสารหรือเข้าใจบางสิ่งบางอย่างกับการสื่อสารของคุณเนี่ยตกหล่นผิดพลาดไปทำให้เกิดในเรื่องของปัญหาคำพูดคำจาการทะเลาะเบาะแว้งกันได้บ้างตั้งแต่เรื่องเล็กๆจนไปถึงเรื่องใหญ่โตอยู่ที่ว่าตัวคุณเองกับคู่ครองคนรักจะสะกดข่มอารมณ์ได้แค่ไหน ดังนั้นเนี่ยชาวธนูลัคนาธนูต้องระมัดระวังเพราะดาวอังคารเป็นดาวแห่งโทสะนะครับเมื่อกลุ่มลัคนาของคุณมันจะแทรกซึมทำให้คุณอะโมโหง่ายหงุดหงิดง่ายนะครับหรือมีความคาดหวังมากเกินไปแล้วร่วมกลุ่มกับดาวพุธที่เป็นดาวคู่ของคุณดังนั้นเนี่ยคู่ก็อารมณ์เสียเราก็อารมณ์เสียอารมณ์ร้อนทั้งคู่เลยเลยมีปากเสียงกันทะเลาะกันอาจจะมีการจบเลิกลากันไปในบางคนนะครับหรือห่างกันไปในบางคนก็ได้แต่ใครที่อยู่ก็พยายามใจเย็นๆนิดนึงเพราะทนเอา หนึ่งถึงสิบ กุมภาหลังจากนั้นนะครับดาวคู่ของคุณเนี่ยจะโคจรขึ้นไปที่ราศีมังกรออกไปแล้วสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างจะบรรเทา ก่อนวันวันวันวาเลนไทน์เนี่ยนะครับจะมีปัญหาก่อนพอวันวาเลนไทน์ปุ๊บจะกลับมารักกันดีกลับมาเข้าใจกันกลับมาคืนดีกันกลับมามีความสุขความหวังการเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีมากๆเลยดังนั้นแล้วนะทนเอา หนึ่งถึงสิบ กุมภาพอหลังจากนั้นจะดีมากๆเลยทำให้ชาวธนูลัคนาธนูอาจจะมีความรักความสุขความสมหวังการเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จอย่างดีเลยก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากแล้วนะครับหลังวันที่สิบอดเอา ห หนึ่งถึงสิบ กุมภาพันธ์นะครับ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ